นี่ก็อีกขนมชนิดหนึ่งนะครับ เป็น ขนมเหนียว ที่เมืองจีนขายนะครับ เป็นขนมเหนียวหนึบไส้ ไส้ถั่วแดงนะ มันเหนียวเหนียวเหมือนขนมเหนียวบ้านเราเนี่ย เออ น่ากิน ผมก็เลยลองซื้อมาดู เอามากินดูว่าอร่อยไหม เป็นไส้ถั่วแดง หรือผสมไส้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย มีทั้งสีขาวสีเขียว ก็โอเคนะ เรามาเที่ยว เราก็ลองไปชิมไปเรื่อยๆ ซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วเราก็ชิม เป็นกำไรของชีวิตที่เราจะ ได้ลิ้มรสแบบแปลกๆ ที่บ้านเราอาจจะไม่มีนะฮะ หรืออาจจะมีเราก็ไม่ทราบนะ เราก็ เอามาลองกินดู เปิดยังไม่ได้เปิดเลย นะ อ่ะ เอาให้เพื่อนๆดูนะ ถ้ามาเที่ยวจีนก็ลองชิมชิมดูนะ ของอร่อยๆ